กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้จะมารีวิว rank การสวมใส่ตัวละครครับ โดยคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปความคิดเห็นส่วนตัวของทางผมครับ ดังนั้นทุกท่านอาจจะไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้นะครับ แน่นอนครับผมผมจะให้เหตุผลนะว่าทำไมถึงให้ตัวละครตัวนี้อยู่มาระดับ R ตรงนี้บ้างนะครับผมเพื่อเป็นการประกอบความเข้าใจและการตัดสินใจนะครับผมในการดัน rank ตัวละครขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคว่าแล้วก็เริ่มกันเลยครับผมอย่างแรกครับผมปัจจุบันเราสามารถใส่ของสูงสุดได้ถึง อาร์ สิบสอง นะครับผมของ สาม ชิ้นนะ ดังนั้นเนี่ยการจะให้ตัวละครตัวไหนขึ้นมาในอยู่ rank นี้นะครับผมก็จะส่งผลอย่างหนึ่งนะก็คือการทำให้ถ้าไม่ตายครับผมหรือ Union Burst ของเราเนี่ยทำงานไวขึ้นครับแต่ก็แลกมาด้วยพลังป้องกันที่ลดลงนะครับผมส่งผลทำให้ตัวละครของเราเนี่ยอาจจะตายเร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการจะขึ้นมาในส่วนของ อาร์ สอง ของสามชิ้น ดังนั้นเนี่ยก็คือจะอยู่ในเหตุผลประมาณว่าต้องการให้ท่าไม้ตายออกไวๆนะครับนะ โดยตัวละครหลักๆทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านไหนถามว่าจำเป็นต้องขึ้นไหมคำตอบคือไม่จำเป็นก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดประมาณว่าของมีไม่ค่อยมีนะครับผมของมีไม่พอเนี่ยจะให้อยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด ของ หก ชิ้นตรงส่วนนี้ก็ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าเกิดใครต้องการนะครับผมให้ท่าไม้ตายออกไวขึ้นนะครับ เพื่อทำการเร่งเร่ง damage นะก็ให้ขึ้นในส่วนของ อาร์ สิบสอง ของ สาม ชิ้นได้นะครับอ่ะว่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับ ตัวละครนะครับผมทั่วไปนะครับผมที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นพวกสาย damage นะไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยนะครับผมอย่างฮิโอรินะครับอ่ะฮิโอริเอ้ยมาโคโตะนะครับผมคาโอรินะครับผมคิติน่านะครับผมอ่าทามากินะครับทามากิทั้งสองเวอร์ชันเลยนะครับพวกสาย damage ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีอาริซะนะครับผมจีต้านะครับเห็นไหมครับผมสังเกตเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นตัวสาย damage ทั้งนั้นนะคือการที่เราเร่งนะครับผมเร่งตัวละครให้เป็นไข่ใส่ของสามชิ้นนะครับผมมันก็ส่งผลทำให้ตัวละครของเราอ่ะบางลงนะพอบางลงขึ้นมาครับผมสิ่งที่ตามมาเลยครับผมก็คือการที่อยู่ถ้าไม่ตายครับผมอยู่ Union Burst ของเราเนี่ยส่งผลไวขึ้นนะครับอ่านะอันนี้ก็คือตัวละครสาย damage ครับผมที่ผมก็เอามาเลยนะครับผมสังเกตเลยว่าตัวละครแถวหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นพวกสาย damage ทั้งนั้นนะครับอ่ะให้ระวังบางตัวครับผมอย่างเช่นอีเดียนะครับผมอีเดียอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะว่าตัวของอีเดียเนี่ยก็บางบางอยู่แล้วนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยการใส่ Union Burst ตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้ถ้าไม่ตายของอ่าอีเดียครับผมไอใส่ของสามชิ้นเนี่ยทำให้ท่าไม้ตายของอีเดียทำงานไวขึ้น เมื่ออีเดียทำงานขึ้นมาปุ๊บแน่นอนครับผมเกรดอีเดียเนี่ยส่วนใหญ่ทุบปุ๊บเนี่ยเลือดอีเดียก็จะกลับมาเต็มอีกรอบหนึ่งนะครับดังนั้นตรงส่วนนี้มันก็เลยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เสี่ยงนะครับดังนั้นเนี่ยการใส่ อาร์ สิบสอง ของ สาม ชิ้น ให้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะแต่ถ้าเกิดรอดมาได้รับประกันเลยว่าถ้าไม่ตายจะส่งผลได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับ อ่าตรงนี้นะครับหนึ่งอย่างนะครับส่วนถัดมาครับผมมันจะมีแท้งบางตัวนะครับผมที่เราขึ้นมาก็คงต้องมีถามอ่ะพี่ครับผมเป็นแท้งแท้ๆการขึ้น อาร์ สอง มันจะบางลงไม่ใช่เหรออ่าตรงส่วนนี้ครับผมอ่าซึ่งตรงส่วนนี้ก็จะมีนะครับผมแท้งทั้งหมดสี่ตัวครับผมนั่นก็คือรีมะ รีมะนะครับผมตัวของลูกะคูกะและก็เปโกลินทั้งสี่ตัวนี้ครับผมจะมีจุดเด่นนะเมื่อเราใช้ท่าไม้ตายหรือ Union Burst ครับผมจะส่งผลแตกต่างกันไปอย่างรีมะพลังป้องกันก็จะสูงขึ้นนะครับผมลูกะก็จะสามารถทำ damage ได้นะครับแล้วก็คูกะก็จะสามารถชนเวทได้เยอะขึ้นเปโกลินนะครับผมทุกครั้งที่มีการใช้ท่าไม้ตายพลังป้องกันของเปโกลินก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครพวกนี้เนี่ยเมื่อมีการออกท่าไม้ตาย Union Burst ครับผมก็จะส่งผลดีต่อตัวละครของเขาไปแต่ก็เป็นการใช้เฉพาะทางเกินไปนะครับอย่างตัวของคูกะเนี่ยถ้าเกิดอย่างเราทราบกันดีว่าคูกะเป็นแทงเวทใช่ไหมถ้าเกิดคูกะใช้ออก Union Burst ปุ๊บเนี่ยรับประกันได้เลยว่าไม่มีทางครับผมที่เวทจะยิงคูกะตายแต่ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็นสายกายภาพนะครับผมก็อันนี้ไม่รอดแน่ๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยการขึ้น อาร์ สอง ก็ต้องระวังด้วยนะครับผมนะอย่างเปโกลินก็เป็นการเพิ่มพลังป้องกันเช่นเดียวกันลูกะก็จะโจมตีได้นะครับ อ่ะ ถัดมาครับผมตัวละครที่เหลือนะครับผมก็จะเป็นพวกเหตุผลเดียวกันนะก็คือเราต้องการให้ Union Burst อะส่งผลด่างใดอย่างหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ไวขึ้นอย่าง อี โอ ครับผม อี โอ เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่าไปได้แค่ arena ใช่ไหมถ้า อี โอ ไปลง arena ขึ้นมาครับผมก็เราก็อยากให้ท่า Union Burst ของ อี โอ ไวขึ้นแต่จะให้ อี โอ ไปอยู่ rank ต่ำๆก็อันนี้ก็ไม่ไหวแล้วเพราะ arena ปัจจุบันก็ตีกันแรงนะครับผมดังนั้นเนี่ย อี โอ ขึ้นมาในส่วนของ อาร์ สิบสอง ก็จะส่งผลทำให้ท่าไม้ตายของ อี โอ ครับผมก็สามารถใช้งานได้และก็สามารถทนถึกได้ถึงระดับหนึ่งนะครับอ่าอันนี้ก็คือในส่วนของ อาร์ สิบสอง ครับผมนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งครับผมไม่จำเป็นต้องขึ้นมา อาร์ สิบสอง ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่อยากเสียของเปลืองของทำของเยอะนะครับก็ให้อยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพียงแต่ว่าการขึ้น อาร์ สิบสอง จะเป็นการรีด damage ให้ไวที่สุดครับผมเพื่อทำการออก ยู บี ให้ไวขึ้นตามไปด้วยนะครับ ต่อมาครับผมก็คือ อาร์ สอง ขอใส่ของสามชิ้นนะครับตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นสองตัวพิเศษครับผมก็คือบิสโตะกับตัวของชิซุรุวาเลนไทน์นะครับสองตัวละครนี้จะมีจุดเด่นพิเศษนิดนึงนะก็คือเมื่อขึ้นมาใส่ของใน อาร์ สอง เนี่ยก็จะมีของเพิ่มเร่ง ที พี ครับและตัวละครสองตัวนี้เป็นตัวสาย support นะทำให้จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะไม่ไปไหนแล้วนะจะใส่อยู่งี้ยาวเลยครับนะดังนั้นสลับตัวของมิสโตะกับชิซุรุวาเลนไทน์ก็อยู่ในส่วนของ อาร์ สิบสอง ครับส่วนใส่ของชิ้นไหนบ้างนั้นเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากมานะครับผมเพื่อเป็นการเจาะจงและระบุไปเลยนะครับ ต่อมาครับผมก็คือตัวละคร อาร์ สิบเอ็ด ครับตัวละคร อาร์ สิบเอ็ด นะครับผมก็จะเป็นตัวละครที่ใช้นะครับผมในส่วนของการสมดุลนะเป็นหลักเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจุนนะครับผมจุนอย่างเราทราบกันดีว่าเขาเป็นแท้งนะครับผมที่อยู่หน้าสุดนะครับและก็มักจะรับ damage บ่อยๆดังนั้นถ้าเกิดให้อยู่ในส่วนของมาอยู่ในส่วนของ อาร์ สิบสอง เนี่ยถามว่ามันก็ดีไหมมันก็ดีนะครับผมถามว่าจุนขึ้น อาร์ สอง พี่จุนขึ้น อาร์ สอง ปุ๊บแล้วก็กางโล่ไวขึ้นไม่ใช่เหรอคือต้องบอกว่าค่อนข้างจะโดน damage หนักเกินไปครับผมดังนั้นเนี่ยก็เลยอ่า ให้อยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด อะไรดีแล้วเพราะว่าจุนเนี่ยมันเหมือนกับพอ คือต้องบอกว่าเกาะดูดซับ damage ของจุนเนี่ยมันจะมีเลขตายตัวอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยการให้ ยู บี ออกไวขึ้นมันก็ไม่ใช่ไม่ช่วยจุนเนี่ยดีขึ้น ไม่เหมือนตัวของลูกะคูกะหรือปิโกลินที่ทุกครั้งที่ยิงออก ยู บี อ่ะตัวของเขาจะมีการเติบโตพลังป้องกันก็จะสูงขึ้น เป็น buff ที่ส่งผลนานแต่จุนเนี่ยคือ ยู บี ออกมานานแค่ไหนก็เท่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยทำตัวหนาๆไว้นะครับผมแล้วก็ค่อยๆ save ค่อยๆเลี้ยงทีมไปจะดีกว่านะครับโนซามิก็เหตุผลเดียวกันนะก็คือ ยู บี ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือทำแค่ buff ให้กับปาร์ตี้นะครับนะซึ่ง buff ตรงส่วนนี้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นก็เลยอยู่ในส่วนนี้ประมาณนี้กำลังดีอยู่แล้ว บวกกับตัวของโนซามิก็มีความสามารถเรื่องการดึงศัตรูครับผมให้มาตีอยู่แล้ว ดังนั้นอยู่ประมาณนี้กำลังดีนะครับอายาเนะคริสต์มาสนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวน้องเกก็เสี่ยงตายอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยให้ขึ้น อาร์ สอง ก็เสี่ยงเกินไปนะครับผมดังนั้นอยู่ประมาณ อาร์ สิบเอ็ด ประมาณนี้แหละดีแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็ประมาณเหตุผลทั่วไปนะครับ เจาะจงพิเศษก็น่าจะมีตัวของมาโฮมาโฮเนี่ยอยู่ อาร์ สิบเอ็ด เพราะว่าหลักๆก็เป็นแท้งนะครับผมคอยรับ damage นะยูคาริกับอาคาริครับผมสองตัวนี้ครับผมมักจะรับหน้าที่นะครับผมเป็นแท้งเวทนะ ส่วนใหญ่จะโดนหน้าที่ให้เป็นแท้งเวทนะครับ ดังนั้นเลยโดนบทบาทให้อยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด กับ อาร์ สอง มากกว่านะครับทั้งที่ความจริงแล้วถ้าเกิด R ยูคาริเนี่ยขึ้น อาร์ สอง ได้ไหมก็ได้นะทำให้ ยู บี ป้องกันเวทเยอะขึ้น แต่ปัจจุบันหน้าที่ของยูคาริเนี่ยมักจะโยนโดนจับให้ไปอยู่ในส่วนของการไอ้นี่ทั้งนั้นนะครับ การเป็นคล้ายๆกับแท้งอะแท้งป้องกันเวทนะครับเลเช่นเดียวกันเลเนี่ยก็คือแท้งเช่นเดียวกันนะครับผมแท้งเวทนะแท้งสายเวท ดังนั้นเนี่ยการที่เลเนี่ยถ้าไม่ตายต้องบอกว่า ยู บี ถ้าไม่ตายเลเนี่ยไม่มีประโยชน์ไม่มี damage อะไรเลยนะแต่ข้อดีก็คือ stun นานเฉยๆดังนั้นเนี่ยเลก็แค่ทำตัวหนาๆไว้เหมือนเดิมเลยดีแล้วนะครับต่อไปครับผมก็คือสาย support แบบ special ครับผมก็คือ อาร์ สิบเอ็ด ของ สาม ชิ้นนะครับผมซึ่งก็คือตัวของจิกะครับผมร่างธรรมดาร่างคริสต์มาสนะครับผมยุยร่างธรรมดาร่างปีใหม่นะครับซึ่งตัวละครพวกนี้จะมีคลิปแยกต่างหากนะครับผมว่าใส่ของชิ้นไหนครับได้เรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดูข้อมูลได้นะครับถัดมาครับผมก็คือ อาร์ เก้า ครับผม อาร์ เก้า จะมีสองตัวนะก็คือซาเลนกับตัวของมิยาโกะนะครับซาเลนนะครับผมต้องบอกเลยว่าสามารถไปอยู่ได้ทุกตำแหน่งเลยนะไม่ว่าจะส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด นะครับ อาร์ สิบเอ็ด ก็ได้นะหรือ อาร์ สิบสอง ก็ได้ครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยการที่ซาเลนอยู่ อาร์ เก้า จะส่งผลอะไรบ้างครับผมซาเลนนะครับผมอยากจะทราบกันดีว่ายิ่งเลือดเหลือน้อยนะครับผมยิ่งเลือดเหลือน้อยถ้าไม่ตายจะยิ่งแรงขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยการให้ซาเลนอยู่ อาร์ เก้า นะครับผมก็จะช่วยได้ดีนะในส่วนของการตอบ damage นะ เพราะว่าอ่ะซาเลนครับผม อาร์ เก้า เป็นจุดที่ ที พี เด้งไวสุดแล้วของซาเลนนะครับเพียงแต่ตัวของซาเลนจะบางแต่ซาเลนเนี่ยพลังโจมตีจะสูงขึ้นนะเมื่อเลือดเหลือน้อยดังนั้นเนี่ยหากซาเลนอยู่ อาร์ เก้า ซาเลนก็สามารถจะออก ยู บี ได้ไวขึ้นตามไปด้วยนะครับ เบียโกะเหตุผลเดียวกันนะเบียโกะก็จะมีความสามารถครับผมก็คือในการ คือมิยาโกะอ่ะมีทำเดทท่าทำเดทคือท่าเดียวก็คือท่า ยู บี ครับ ดังนั้นให้มิยาโกะอยู่ อาร์ เก้า เนี่ยก็จะส่งผลทำให้ท่าไม้ตายของมิยาโกะออกไวขึ้นตามไปด้วยนะครับ ก็เลยอยู่ในส่วนของ อาร์ เก้า แหละดีที่สุดละนะ ส่วนซาเลนอันนี้แล้วแต่ตามใจชอบใครที่อยู่ อาร์ สิบเอ็ด ไปแล้ว อันนี้ไม่เสียหายนะ ไม่เสียหายครับผมซาเลนจะอยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ หรือจะให้อยู่ อาร์ เก้า ถาวรก็ได้นะ ตรงส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดอยากให้ซาเลนบึกถึกนางขึ้นกว่าเดิมก็ต้องไปอัพเซนโยครับผมให้ให้ซาเลนเนี่ยเซนโยเลเวลสูงขึ้น ทีนี้ซาเลนก็จะมีเลือดเยอะขึ้นนะครับผมสามารถชนได้เยอะขึ้น สามารถโจมตีได้เยอะขึ้นแรงขึ้นด้วย เพราะว่าเซนโยของซาเลนจะเพิ่ม max เอช พี ครับผมดังนั้นซาเลนก็จะทำให้โจมตีแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับ อันนี้คือเหตุผลนะที่ผมจัด rank ตัวละครอยู่ประมาณนี้ครับผมท่านไหนที่สนใจก็จะลองปฏิบัติตามได้ด้วยนะครับผมอย่างน้อยผมก็รับประกันได้เลยว่าถ้าขึ้น อาร์ สอง ของ สาม ชิ้นบางลงแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าไม่ตายออกไวขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากทำของนะ กลัวเจอ Clan Battle tier สาม อันนี้มีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยก็สามารถให้มาอยู่ในส่วนของ อาร์ สิบเอ็ด ก็ได้นะต่อแต่หลักๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราขึ้น Clan Battle tier สามเนี่ยเราก็มักจะเอาพวกแท้งอย่างเช่นตัวของจุนหรือโนซมิไปยืนอยู่แล้วนะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดเจอเวทขึ้นมาก็เอาในส่วนของเลครับผมไปยืนชนนะครับอ่าโอเคนะบางครั้งอาจจะโยนในส่วนของยูคาริหรืออาคาริไปรับหน้าที่ชนแทนก็ได้นะครับอ่ะหลักๆก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของแนะนำ rank การสวมใส่อุปกรณ์ของตัวละครของ Princess Connect อัปเดตล่าสุดเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ